เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับทำเลดีครับทำเลอนาคตไกลอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับที่ดินอยู่ฝั่งซ้ายมือ อยู่ในแหล่งชุมชนครับมีเพื่อนบ้านมากมายนะครับ ติดถนนลาดยางเลยทีเดียวค้าขายได้อยู่อาศัยก็เหมาะครับ ทำเลเกินคุ้มครับ นะครับการเดินทางสะดวกสบายครับติดถนนสายหลักเส้น 1205 ครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับถูกต้องตามกฎหมายครับอยู่ในเขตชุมชนอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลวังโป่งใกล้กับที่ว่าการอำเภอวังโป่งครับ ใกล้สถานีตำรวจวังโป่งนะครับใกล้ปั๊มน้ำมันหลายแห่งเลยใกล้รีสอร์ทหลายแห่งเช่นกันครับมีร้านค้าร้านสะดวกซื้อมากมายครับมีคาเฟ่อีกหลายที่นะครับ ใกล้ตลาดนัดสามพี่น้องครับอยู่ในเขตชุมชนด้วยขนาดที่ดิน100 ตารางวานะครับราคาเพียง 490,000 บาทเท่านั้นครับ อยู่ในชุมชนใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะครับตรงนี้นะครับที่ลูกศรชี้นี่นะครับ ที่ดินยังไม่ได้ถมนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ตรงนี้อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่แถววังโป่งนะครับ เทศบาลวังโป่งครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้นะครับจะขอรูปเพิ่มเติมหรือสอบถามข้อมูลจะนัดดูที่ก็สายตรงได้เลยครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ